ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ 5 ครับ น่าจะเป็นเหรียญ 5 บาท ไปหากันต่อครับผมว่าจะมีอีกไหม วันนี้เราก็มาหาที่ จังหวัดกระบี่ครับ หาดอะไรนี่แหละครับ บรรยากาศคนเยอะครับ เหรียญก็น่าจะเยอะ นี่ได้มาอีกหนึ่งเหรียญครับผม ที่เดียวกันเลยครับกับเหรียญ 5 แต่เหรียญ 5 จะเก่านิดนึง อันนี้เป็นเหรียญบาทครับผม ไปชมกันต่อว่าจะมีอีกไหม อันนี้เป็นเหรียญ 2 บาทครับ นี่ที่เดียวกันใกล้ๆกันครับ ไปชมกันต่อครับว่าจะมีอีกไหม อันนี้ก็เป็นเหรียญครับ แต่สนิมขึ้นเยอะครับ นี่ สนิมขึ้นเยอะมาก โอ้ยใช้ไม่ได้แล้วโอเคไปชมกันต่อครับผม อันนี้เป็น น่าจะเหรียญบาทครับ แต่เก่ามากสนิมขึ้นอีกแล้วครับ นี่ไปชมกันต่อครับว่าจะมีตัวไหม ว่าจะมีอีกไหม บรรยากาศดีๆครับผม นี่ครับผมมาอีกแล้ว นี่เหรียญบาทครับแต่มีสนิม โอเคไปชมกันต่อครับผม เดี๋ยวมาจิ้มให้พ่อหน่อยเดี๋ยวมาจิ้มเหรียญให้พ่อหน่อย เอา นี่ครับผมได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ สนิมเยอะไม่ค่อยลองครับ มีแต่สนิม น่าจะเป็นเหรียญบาทครับผม ไปกันต่อ บรรยากาศดีๆ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ 5ครับ นี่ โอ้มืดครับผม เหรียญ 5โอเค ไปกันต่อ ก็ลืมเปิดแฟลชเนี่ยครับมาอีกแล้วครับอันนี้เหรียญ 5โอเค บรรยากาศที่เดิมครับ ไปกันต่อว่าจะมีอีกไหม นี่ก็ เป็นเหรียญแต่สนิมเยอะ เต็มเลย ไปกันต่อ เหรียญที่ได้วันนี้ครับนี่ก็จะมีเหรียญ5 3เหรียญแล้วก็เหรียญ2บาท แต่เหรียญบาทนี่ขึ้นสนิมทุกเหรียญนะครับ ตัวนี้หาประมาณสัก ไม่เกิน ชั่วโมงครับ ประมาณสัก 40 นาที เยอะมากครับ ค่ำก่อน เดี๋ยววันหลังไปแก้มือใหม่